วันนี้ตุ้ยจะมาลองใช้เตา Kamado ไซส์ สิบสาม นิ้วจาก KINGBE ซึ่งภายในเขาเป็นเซรามิกคุณภาพสูง เก็บความร้อนและถ่ายเทความร้อนได้ดี ใช้วัสดุคุณภาพพรีเมียม เนียบทุกจุดควบคุมความร้อนได้ง่ายๆ โดยช่องลมบนล่าง ถึงจะเป็นมือใหม่แบบตุ้ยก็ไม่ต้องกังวลเรื่องอุณหภูมิภายในเตาทำได้ทั้งปิ้ง ย่าง อบ รมควัน ครบจบในตัวเดียวช่วงนี้ตุ้ยกำลังคลั่งพิคันย่าด้วยรสเนื้อที่เข้มข้น texture ที่นุบนับติดมันแบบสะใจ ส่วนขั้นตอนเตรียมเนื้อต่างๆ ตุ้ยก็ไปศึกษามาจากช่องเนื้อเนื้อนี่แหละ ดูแล้วมีไฟจนอยากลุกขึ้นมาท้าทายตัวเองสำคัญคืออย่าลืมซับเนื้อให้แห้งสนิทก่อนปรุง ตุ้ยลองทำการ dry brine แบบเร่งรีบ ใช้เกลือประมาณ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ของน้ำหนักเนื้อ เป็นเวลาประมาณ หนึ่งถึงสอง ชั่วโมง กับเนื้อขนาด สองถึงสามร้อย กรัม เป้าหมายคือการปรุงรสอ่อนๆจากภายในเนื้อ และทำให้ผิวภายนอกแห้งขึ้น crust สวยงามตอนย่าง ระหว่างรอเนื้อเราไปเตรียมไฟกันดีกว่า ซึ่ง KINGBE เขามีครบจบตั้งแต่เตาไปยันถ่านคุณภาพดี ยิ่งใช้กับเตา Kamado นี่บอกเลย เขาใช้ถ่านน้อยแต่ให้ความร้อนได้แบบยาวๆ แนะนำว่าตอนตั้งไฟครั้งแรก ค่อยๆ รอให้ถ่านติดเป็นสีเทาจนร้อนทั่ว เพื่อการเผาไหม้ที่สมบูรณ์จะได้ไม่มีควันดำเป็นอันตรายมากวนใจ จากนั้นปิดฝาเตาแล้วเปิดช่องลมบนล่างให้สุดเพื่อเร่งอุณหภูมิภายในเตาให้สูงตามที่ต้องการแต่พอตุ้ย dry brine แบบเร่งด่วนเลยต้องสับเนื้อให้แห้งอีกที ชิ้นนี้ตุ้ยลองย่างแบบไม่ปรุงพริกไทยดำเพิ่มเพราะกลัวจะทำไหม้อะนะตุ้ยเริ่มด้วยการเอาด้านมันเนื้อลงก่อนแบบค่อยๆ ปล่อยใจเล่นกับไฟให้มันเนื้อเข้าสู่กรอบหอมจนพอใจ เราค่อยบรรจงย่างด้วยไฟแรงๆแบบใจเย็นๆตามฉบับของพี่เบนเนื้อเนื้อเขาอะพลิกเนื้อเช็คสีผิวของเนื้อบ่อยๆไม่ต้องกังวลว่าพลิกเยอะแล้วเนื้อจะเสียนะ พอหมดกังวลเลยขอลงเนื้ออีกชิ้น เพราะเตาเขากว้างเอาเรื่อง เมื่อได้ผิวด้านนอกสวยตามที่ต้องการและค่อยๆ ปิดฝาอย่างระมัดระวัง แล้วปรับอุณหภูมิภายในเตาให้อ่อนลง โดยการปรับช่องลมบนล่างให้เหลือน้อยที่สุดตุยอบเนื้อต่อด้วยอุณหภูมิภายในเตาที่ประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ องศาเซลเซียส คอยเช็คอุณหภูมิภายในเนื้อบ่อยๆ ให้ได้อุณหภูมิภายในเนื้อต่ำกว่าเป้าหมายประมาณ ห้า องศาเซลเซียส แล้วยกเนื้อออกมาพักได้เลย พักไว้จนมาแตะอุณหภูมิที่เราตั้งใจไว้ อย่างตุ้ยอยากได้ medium rare จบที่ประมาณ ห้าสิบเอ็ดถึงห้าสิบสี่ องศาเซลเซียสนั่นเองระหว่างพักเนื้อเห็นไฟยังเหลือเลยเสียดาย ลองปั้นแฮมเบอร์กแบบง่ายๆมันลองกับเตาเขาซะหน่อย มันที่หยดลงไปบนเตาถ่านเนี่ยมันหอมซะจนอยากให้ทะลุจอไปได้จริงๆ พักเนื้อจนเสร็จสรรพก็จับมาหั่นแบบใจเต้นรัวๆว่ามันจะรอดไหมนะ กับการใช้เตา Kamado ย่างเนื้อหนาๆครั้งแรก น่าจะพอได้แหละเนาะ อู้บอกเลยว่าอยากทำท่านี้แบบพี่ๆเนื้อเนื้อเขามานานแหละมันได้อารมณ์จริงๆ แต่ต้องออกตัวก่อนเลยว่าตุยขึ้นเนื้อชิ้นหนาไม่เท่ากันในตลอดทั้งชิ้นทำให้ยังมีบางส่วนที่สุกเกินตั้งใจไปบ้าง เอาไว้เป็นบทเรียนที่ต้องฝึกฝนกันต่อไป แต่ถือว่าออกมาเป็นที่น่าพอใจอยู่นะ ผิวนอกขึ้น crust กรอบสวย โดยที่ด้านในยังคงนุ่ม ชุ่มฉ่ำให้รสเค็มเบากำลังดี หั่นชิ้นหนาแต่ยังเคี้ยวง่ายสบายฟัน ที่เหลือก็คงต้องฝึกเรื่องการทำซอสและเครื่องเคียงมาแต่งจานสวยๆเพิ่มซะหน่อย ด้านแฮมเบอร์กกินคู่กับข้าวสวยโปะด้วยไข่ดองโชยุกับต้นหอมซอยแบบเรียบง่าย มื้อนี้ถือว่าจบได้สวยแบบฟินๆ กินคู่กับเครื่องดื่มเย็นๆตามชอบ โอ้ย สวรรค์ชัดๆส่วนตัวถ้าเป็นเนื้อ medium rare ตุ้ยชอบกินคู่กับวาซาบิและกระเทียมสดมากๆ มันช่วยเพิ่มความจี๊ดจ๊าดแสบลิ้นเรียกน้ำลายได้ดีเชียวโดยรวมวันนี้ถือว่าเป็นการ up level ให้ตัวเองได้แบบสนุกมากๆ ได้ลองใช้เตา Kamado กับไฟแรงสะใจแบบที่ไม่เคยทำมาก่อน ตอนแรกกลัวว่าจะไม่รอด แต่ของเขาทำออกมาให้มือใหม่แบบเราใช้งานได้ง่ายมากๆ และสุดท้ายก็ต้องขอขอบคุณคลังความรู้จากพี่ๆเนิร์ดเนื้อ คลิปพี่ๆช่วยได้มากจริงๆ ส่วนใครมีอะไรอยากแนะนำมือใหม่แบบตุ้ยคอมเมนต์บอกกันได้นะจ๊ะ ด่าได้แต่อย่าแรง ตุ้ยสำนึกไม่ทันแหละ